สวัสดีค่ะ สวนอุ่นไอรัก มื้อนี้สิมาตัดตะไคร้ มีแม่ค้าเพิ่นสั่งตะไคร้ ได้ขายแล้วมื้อนี้ สี่สิบบาท สี่สิบบาทก็ขาย ยี่สิบบาทก็ขาย คนเดี๋ยวนี้ต้องอดทน ชีวิตมันเปลี่ยนแล้วตอนนี้ อะไรก็ขึ้น อะไรก็ขึ้นหมดเลย แม้แต่ ขึ้นทุกอย่าง ขึ้น อันที่เคยซื้อโดลไมต์น่ะ ที่เอามาใส่เป็นผงๆ เอามาใส่ฆ่าเชื้อรา ตะกี้ร้อยยี่สิบบาท เดี๋ยวนี้ร้อยห้าสิบ ขนาดตัก โอ้ย เกษตรสิอยู่ได้บ่นี่ ชาวเกษตรเราสิอยู่ได้บ่คะ ปลอดสารพิษร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใส่อะไรเลย ตะไคร้ หอม หอมค่ะ นี่ตะนี่พันธุ์ตะไคร้ขาวจะแยกออกมา ผู้ใดสนใจ สั่งได้ค่ะ เนี่ย ตะไคร้ขาวเกษตร อันนี้จะหอมโดยเฉพาะตัวของเขาเอง ขายไม่แพง เดี๋ยวสิไปช่ำขาย หอมมาก ต้นละบาท ตะไคร้ก็เต็มอยู่ ทำทุกอย่าง เหนื่อยก็ต้องทน เราก็ต้องทน ชาวไร่ชาวนาชาวสวนเกษตรกร ปลูกยางนาบ่ ขายน้ำมัน ไผว่ายางนาบ่มีประโยชน์ ประโยชน์หลายคักยางนา ได้กินเห็ดพร้อม กลั่นน้ำมันได้พร้อม จักโมงแล้วนี่ ข้อยบ่ทันได้กินข้าวอยู่นี่ เฮ็ดเวียกลืม มื้อลืมเว็นลืมเวลา ถ้าเฮ็ดไปมันก็ เฮ็ดไปมันก็เพลินเพลินเพลินไป มันก็ลืมเวลา ข้าวก็บ่ได้กิน คลิปนี้แค่นี้ก่อนจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ชมคลิปใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ